ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่หก เดือนที่สิบ ในหัวข้อเรื่อง ปลดปล่อยเชลยตามกฎหมาย และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม อิสยาห์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า จะเอาเหยื่อไปจากนักรบได้หรือ และจะช่วยเชลยของผู้กดขี่ให้หลุดได้หรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า แน่นอน แม้แต่เชลยของผู้มีกำลัง ก็จะต้องถูกเอาไป และเหยื่อของผู้น่ากลัวก็จะต้องช่วยให้หลุด เพราะเราเองจะต่อสู้กับผู้ต่อสู้เจ้า และเราเองจะช่วยบุตรทั้งหลายของเจ้าให้รอด อิสยาห์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พี่น้องคะ บางครั้งมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับบุคคล ครอบครัว เมือง ชุมชน หรือแม้แต่บางประเทศเนื่องจากความบาป นั่นคือความชั่วร้ายและความอาธรรมที่เติบโตท่ามกลางพวกเขา และคนเหล่านั้นกลายเป็นเชลยตามกฎหมาย แต่เนื่องจากพระเมตตาของพระเจ้า เราสามารถปลดปล่อยพวกเขาผ่านทางการอธิษฐาน นั่นเป็นส่วนที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา คุณทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ส่วนแรกคือเมื่อคุณพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อของคุณในพระนามของพระเยซูคริสต์ และส่วนที่สองคือเมื่อคุณมีส่วนในการอธิษฐานวิงวอนจากหัวใจอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากพวกเขากลายเป็นเชลยตามกฎหมายด้วยเหตุผลแห่งการกระทำของพวกเขา คุณไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาเป็นอิสระได้โดยแค่พูดถ้อยคำแห่งความเชื่อ คุณต้องอธิษฐานวิงวอน คุณอาจจะต้องหาคริสเตียนที่มีใจแบบเดียวกันมาร่วมอธิษฐานวิงวอนเพื่อครอบครัว เมือง หรือประเทศชาตินั้นด้วย กฎข้อหนึ่งในการอธิษฐานวิงวอนก็คือคุณต้องยืนกรานและอธิษฐานต่อไปจนกว่าคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ปรารถนา คุณสามารถทำให้การครอบครองของซาตานในครอบครัว ชุมชน เมือง และประเทศของคุณสิ้นสุด และปลดปล่อยชายและหญิงจากการถือครองของมันในพระนามของพระเยซู ด้วยถ้อยคำอธิษฐานวิงวอนจากหัวใจและต่อเนื่อง ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ประชาชาติทั้งหมดในแผ่นดินโลกนี้เป็นของพระองค์ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า การกระทำใดๆของซาตานในประเทศต่างๆนั้นเป็นอัมพาต และความสว่างของพระองค์ส่องสว่างในทุกประชาชาติ ด้วยความรอดและความชอบธรรม ในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า ด้วยพระเมตตาของพระเจ้า ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเราสามารถปลดปล่อยการคุกคามของซาตาน ในครอบครัว ในชั้นบรรยากาศในชีวิตของเราทุกด้านได้ ให้สิ้นสุดลง โดยการกล่าวในพระนามของพระเยซูคริสต์ และด้วยคำอธิษฐานวิงวอนจากหัวใจ และอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง พี่น้องคะ วันนี้พระเจ้าหนุนใจว่า ทุกคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณ ได้รับการทรงเรียกให้มีส่วนร่วมในการรับใช้ตามแบบอย่างที่พระเยซูตรัสไว้ในการทำเช่นนั้น เราต้องตระหนักอย่างลึกซึ้งถึงความต้องการและความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างมากมาย ของผู้คนที่กำลังเผชิญสถานการณ์นั้น อันเป็นผลมาจากบาปและอำนาจของซาตาน กล่าวคือการตกเป็นทาสของความชั่ว ความแตกสลาย และความมืดบอดฝ่ายวิญญาณ และความทุกข์ยากฝ่ายร่างกายพี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้ายังหนุนใจว่า เป็นสิ่งที่น่าเศร้าสลด เมื่อคริสตจักรบางแห่งถูกก่อกลุ่มด้วยความเป็นโลก และการประนีประนอมฝ่ายวิญญาณอย่างมาก จนกระทั่งพระเจ้าไม่ทรงสามารถหาใครสักคนในคริสตจักรนั้น ที่เต็มใจทูลวิงวอนด้วยการสร้างกำแพง และอุดช่องโหว่ของสภาพที่เสื่อมสลายไม่มีใครร้องต่อต้านความเน่าเปื่อยทางศีลธรรม และทางฝ่ายวิญญาณ ไม่มีสักคนเดียวที่นำทางด้วยการอธิษฐานด้วยใจถ่อม การกลับใจอย่างแท้จริง และการแสวงหาพระเจ้าอย่างกระตือรือร้นเพื่อการฟื้นฟู บ่อยครั้งที่คนดีจำนวนมาก นิ่งเงียบ เพราะวิญญาณแห่งความกลัว หรือการประนีประนอม แทนที่จะยอมเสี่ยงที่จะเป็นผู้อธิษฐานวิงวอนด้วยใจร้อนรน เพื่อการฟื้นฟู และเพื่อหันเหพระพิโรธ และการพิพากษาของพระเจ้าออกไป พี่น้องคะ นี่คือคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทุกคนในเช้าวันใหม่นี้ว่า เราเป็นตัวแทนของพระองค์ในการเปลี่ยนสถานการณ์บนโลกใบนี้ ที่กำลังวุ่นวายด้วยความโหดร้ายของซาตาน มันกำลังทำการในครอบครัวของคุณหรือไม่ มันกำลังทำการในประเทศเมืองที่คุณอยู่หรือไม่ พระเจ้าบอกว่าคุณเป็นตัวแทนของพระเจ้า คุณเป็นผู้เชื่อในพระองค์ และพระเมตตาของพระเจ้าได้ประทานสิทธิอำนาจนั้นในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ให้กับผู้เชื่อทุกคนแล้ว ที่จะสามารถกล่าวและยืนยันถ้อยคำนั้น เป็นถ้อยคำแห่งความเชื่อ เพื่อทำลายการงานของมารซาตานบนโลกนี้ได้ เราต้องเป็นหัวใจแบบเดียวกันกับพระเยซูคริสต์เจ้า อธิษฐานวิงวอนเพื่อปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น เราต้องยืนการอธิษฐานต่อไป จนกว่าเราจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ตามที่ปรารถนาของพระองค์จะเกิดขึ้น และนี่คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าฝากไว้กับผู้เชื่อทุกคนในเช้าวันใหม่นี้ว่า ให้เราลุกขึ้น มีส่วนรับผิดชอบเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า ช่วยเหลือผู้คนมากมายที่ต้องการพลังและอำนาจของพระเจ้าผ่านผู้เชื่อของพระองค์ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในเช้าวันใหม่นี้ ที่จะอธิษฐานเผื่อผู้อื่น ครอบครัว ประเทศ ที่กำลังวุ่นวายอยู่ตอนนี้ ให้มีการเคลื่อนไหวด้วยอำนาจในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยหัวใจทอม ด้วยหัวใจที่แท้จริง อย่างต่อเนื่อง เพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่โดยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นนะคะ พระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์